สวัสดีครับพบกับผมนะครับ NEPJOON ในรายการอวดคน EP ที่1วันนี้เราอยู่น้ำพองศึกษา อำเภอน้ำพองนี่แหละครับ จังหวัดขอนแก่นบ้านผมนี่แหละ วันนี้เราจะมาเจอกับน้องคนหนึ่งเขาอายุ 7 ปี อยู่โรงเรียนเดียวกันกับผมนี่ครับ เอานี่แหละครับชมหน้าของเขาสวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อนๆหน่อยนะ อ้าว อะไรครับ วันนี้น้องคนนี้เขาจะมาโชว์เดาะบอลเอาน้องเริ่มเดาะบอลเลยครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 13 4 15 16 7 18 19 20 21 2 3 4 5 26 7 8 9 30 1 2 3 4 3 6 3 7 3 8 3 9 40 41 2 4 3 4 4 4 5 4 6 7 8 9 50 1 2 3 5 4 5 6 7 8 5 9 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 3 74 75 76 7 78 79 80 81 82 83 84 85 86 88 9 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100โอ้ย โอ้โห 7 8 9 110 101 112 113 114 5 116 117 118 9 103 4 25 26 127 128 129โอ้น้องเขาทำได้129 ครั้งครับ ได้129 ครั้งถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของเด็กป.1 เลยนะครับ ขนาดผมเดาะยังได้ไม่ถึง 4 ครั้งเลยครับ ดูสิครับน้องเขาเก่งมากเลยครับ น้องครับรายงานตัวหน่อยครับ ชื่ออะไรอยู่โรงเรียนไหนเอาพูดเลยครับ ใช่
ชื่อเล่นชื่อว่าน้องบอลนะอยู่ชั้นป.1 ทับ1
อยู่ชั้นป.1/1โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนอนุบาลโพนสวรรค์
อ๋อ ครับถ้าอย่างนั้นโตขึ้นอยากทำงานเป็นอะไรเหรอครับ
ตำรวจ
ตำรวจเหมือนได้ใครเป็นไอเดียครับ ฮะ อ๋อ เออนั่นแหละครับโอเคครับถ้างั้นก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วอย่าลืมติดตามและกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับเดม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 